สวัสดีท่านที่รักและชื่นชอบกล้วยไม้ทุกท่านนะครับ สวัสดียามเย็นครับคุณผู้ชมวันนี้วันที่ 9 เมษายนนะครับ วันนี้วันที่ 9 เมษายนและใกล้ถึงสงกรานต์แล้วนะครับทางร้านมีบริการจัดส่งตลอดนะคุณผู้ชมไม่ปิดนะครับไปรษณีย์บ้านผมไม่ปิดนะครับเนาะสำหรับเมืองใหญ่ๆนะครับ ต่างจังหวัดก็ส่งได้ตลอดนะครับ สั่งได้เรื่อยๆนะครับนะ วันนี้มีอะไรมาขายบ้างแวะเข้ามาชมกันก่อนนะครับ มีอย่างเดียวแหละ <laughs> ต้นยาวมากคุณผู้ชมต้นสวยมากนะครับนะ นี่กำลังแตกหน่อเลย รายการนี้เป็นช้างน้าวนะครับนะช้างน้าวสีครีมนะครับ ต้นยาวมัดใหญ่นะครับคุณผู้ชมต้นยาวมัดใหญ่แล้วก็แบบว่าแตกหน่อสมบูรณ์สวยมากคุณผู้ชมดู สวยมากจริง ๆนะครับนี่นะ เป็นช้างน้าวสีครีมนะครับนะบางต้นบางมัดก็อาจจะเป็นสีชมพูนะครับคุณผู้ชม อันนี้ถ้ามันไม่มีดอกติดมาเราก็ไม่ทราบว่าไหนมันจะเป็นสีครีมหรือสีชมพู แต่ส่วนมากก็จะเป็นสีครีมนะครับนะ แล้วก็อยู่ที่ลักษณะการเลี้ยงด้วยนะครับนะถ้าอยู่แดดที่จัดๆอย่างเงี้ยสีเขาก็จะเข้มขึ้นนิดนึงนะครับจะอมชมพูหน่อยๆนะครับกำลังมีดอกเลยนะคุณผู้ชมนี่ ดอกเขาจะออกตรงส่วนปลายเดี๋ยวผมจะขึ้นภาพประกอบให้ดูนะครับ ช้างน้าวเป็นกล้วยไม้ที่เลี้ยงง่ายนะครับ เลี้ยงง่ายสุดนะครับ ดอกสวยด้วยดอกยาวแล้วก็ดอกใหญ่นะครับ เป็นช่อออกตรงส่วนปลายนะครับ เลี้ยงแดดได้ไม่ต้องดูแลมากนะครับ เวลาเขาใกล้จะออกดอกเราก็ไม่ต้องรดน้ำบ่อย นี่นะครับ บางต้นก็เป็นแทงช่อมาเป็นแบบนี้ บางต้นก็บานไปแล้วบางมัดนะครับนะนี่ ต้นยาวตรงส่วนปลายนี้นะครับนะเขาจะออกดอกคุณผู้ชม แต่ช้างน้าวชุดนี้สวยมากมีใบด้วยคุณผู้ชมลำขาวนะครับนะต้นยาว มีมาแค่กี่มัดนะ8มัดเองคุณผู้ชมมีมาแค่8มัด สนใจก็ติดต่อเข้ามานะครับเบอร์โทรอยู่ข้างบนนี้นะ 0882721656 จะโอนก็ได้ จะจ่ายปลายทางก็ได้ แล้วแต่ลูกค้าสะดวกเลยนะครับนะ ช่วงนี้กล้วยไม้ก็บานกันเยอะแยะเลยนะครับนะ ส่งรูปมาให้กันดูบ้างนะครับนะเขากวางอ่อนก็กำลังออกดอกนะครับ อันนี้เป็นเอื้องสายเมืองงาวคุณผู้ชมสายเมืองงาวคือสายลูกผสมระหว่างสายเชียงใหม่กับคลั่งสั้นนะครับนะนี่ อันนี้เป็นตัวพันธุ์แท้นะครับนะไม่ใช่ตัวผสมนะครับนะอันนี้คือได้มาจากป่าเลยนะครับนะอันนี้ก็สวยดีเป็นเอื้องสายเมืองงาวก็ปลูกเก็บสะสมไว้นะครับนะ ดอกค่อนข้างสวยนี่สายนี้ก็กำลังบาน ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามนะครับ ขอบคุณทุกท่านที่สนับสนุนนะครับนะกล้วยไม้เวลาดอกเขาบานแล้วคุณผู้ชมแนะนำให้ตัดดอกทิ้งไปเลยนะครับ ไม่ต้องปล่อยเขาร่วงไปกับต้น เขาจะได้ไม่เสียน้ำเลี้ยงมากครับคุณผู้ชม เขาจะได้ไม่เสียน้ำเลี้ยงมาก เขาจะไม่ได้ติดฝักต้น เขาก็จะไม่โทรมมากนะครับเนาะพอเราตัดดอกทิ้งเสร็จ เราก็บำรุงได้เลย ใครมีปุ๋ยดียาดีก็นั่นนะครับจัดไปเลยครับบำรุงให้เต็มที่แล้วสายเขาก็จะออกมาใหม่หน่อเขาก็จะแตกออกมาใหม่แบบอ้วนๆสมบูรณ์เลย พร้อมที่จะให้ดอกฤดูกาลหน้านะครับนะนี่อันนี้เอื้อง <coughs> โทษครับ อันนี้เป็น วันวันจันทร์นะครับ สายน้ำนมข้าวก็เริ่มจะร่วงแล้วเดี๋ยวนะ 0882721656 สนใจสินค้าก็ติดต่อเข้ามาได้เลยนะครับ จะแอดไลน์ก็เบอร์โทรนี้เลย ใกล้ถึงเทศกาลปีใหม่แล้วก็ยังไงก็รักษาสุขภาพด้วยนะครับนะ ทางร้านมีบริการจัดส่งตลอดนะครับคุณผู้ชม เพราะว่าบ้านผมก็เป็นเมืองใหญ่อยู่นะ แม่สอดก็เป็นเมืองใหญ่ก็ส่งได้สำหรับลูกค้าปลายทางนะครับที่อยู่ตามอำเภอเมืองใหญ่ๆนะครับ ก็สั่งได้นะครับนะ ไม่มีปัญหาอะไรนะครับ ส่งได้ตลอดนะครับนะ เพราะว่าสาขาใหญ่ๆเขาก็จะไม่ปิดช้างน้ำมันมีอยู่แค่ 8 มัดเท่านั้นคุณผู้ชมสนใจก็ติดต่อเข้ามาขอบอกว่าสินค้าสวยจริงๆนะครับนะ ต้นยาวมีใบกำลังมีดอกด้วยนะครับนะ ดอกก็จะออกตรงส่วนปลายๆนี้นะครับ นี่สวย นี่คุณผู้ชมบางต้นก็มีดอกมาติดมาแบบนี้ แต่ก็อาจจะยังไม่สมบูรณ์มากคุณผู้ชมแล้วก็เอาไปเลี้ยงต่อเอาไปดูแลต่อนะครับนะของพวกนี้ ถ้าจะให้เปิดกล่องออกมาแล้วสวยเลย มันต้องเป็นไม้ที่เลี้ยงแล้วนะครับนะ วิดีโอนี้ขอตัวลาไปก่อนมีความสุขกับการปลูกกล้วยไม้ทุกท่านนะครับ ไว้เจอกันวิดีโอหน้าฝากกดติดตามช่องไว้ด้วยนะครับ วิดีโอนี้ไปละครับ สวัสดีครับ สวัสดีครับ